รังสวยเลยนะครับ แต่ยังใหม่อยู่นะครับผม นี่ฮะ ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบนึงนะครับ ก็มาจุดอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้เป็นป่ามันนะครับผม ก็มาเจอ ผึ้งนะครับ กินดอก สาบกานะครับ นี่ฮะ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับผม นี่ครับ ก็เดี๋ยวต้องดูสักพักนะครับ ข้างในก็ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับแบบนี้ผมไม่จ้องตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะดู นี่ครับ ดูอย่างนี้นะครับ ตัวผึ้งเยอะๆให้ดูอย่างนี้นะครับผม นี่ครับก็จะเห็นตัวบินนะครับแต่ผมยังไม่ได้ดูนะครับว่าไปทางไหนนะฮะ แถวนี้ก็มีคอนเก่าเยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาดูสักพักนะครับ หลังจาก นั่งดูไปสักพักนะครับประมาณ5 นาทีนะครับตัวเยอะ แบบนี้จะดูง่ายนะฮะ ไปนี่ครับผม นี่ครับ จะบินลักษณะอย่างนี้นะครับ เข้าไปจุดเดิมนะครับของปีที่แล้วนะครับผม ในนี้มี2รังนะครับปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะอยู่ตรงไหนนะครับแต่เข้าไปตรงนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนั้นกันนะครับ จุดนี้เห็นชัดเลยนะครับ มีตัวเข้าตัวออกนะครับ นี่ครับ ไปอีกแล้วครับ นั่นแหละครับเข้าไปอีกแล้วครับ นี่ครับมีตัวออกมานะครับผม ปีที่แล้วก็อยู่ตรงนี้2รังนะครับ อุ้ย เข้าตรงนี้ก็มีนี่ครับออกมาจากตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เข้าไปตรงน่าจะเป็นรังเดียวกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับนี่ครับเข้าไปนี่ครับผม นี่ครับนี่ครับมีตัวออกมานะครับ เข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ ปีที่แล้วสองรังเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปีที่แล้ว ไม่ได้อยู่คอนเก่านะครับ นี่ครับคอนเก่าของปีที่แล้วนะครับ ไม่ได้อยู่นี่นะครับ นี่ครับคอนเก่านะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับเป็นป่า ไม่กว้างมากนะครับ เล็กๆนะครับผม อีกคอนอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ยังไม่ใช่นะครับ มีตัวตรงนี้นะครับ ตัวน้อยมากนะครับ อ่ะ เห็นตัวนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เจอรังแล้วครับ นี่ครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้ ก็ยังเป็นผึ้งใหม่อยู่นะครับ นี่ครับผม รังสวยเลยนะครับ แต่ยังใหม่อยู่นะครับผม นี่ฮะ ดูครับสวยเลยนะครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับย้วยเลยนะครับลมพัดนะครับผม เพิ่งมาอยู่นะครับไม่น่าจะเกิน วันสองวันนะครับผม นี่ฮะ ก็ปล่อยไว้นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปจุดอื่นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ